โอ้โห
โอ้โห
ขาเล็กเรียวมากๆ อย่างที่บอกเลย
ครับผม
เราขาหมูให้กลายเป็นขาหนูหรือว่าทำขาใหญ่ให้กลายเป็นขาตะเกียบนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับครอบครัวตระกูลข้าวมาแล้วนะครับพี่ข้าวหลามกับน้องข้าวสวยนะครับผมวันนี้พามาดูขาครับที่คุณเห็นอยู่นี้ตอนนี้ก็คือขานะครับผมหนึ่งข้างที่ดูดไขมันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วและอีกหนึ่งข้างที่ยังไม่ได้ดูดนะครับผมคุณผู้ชมเดาเข้ามาหน่อยข้างซ้ายหรือข้างขวาที่ดูดแล้ว
ข้างนี้ยังไม่ได้ดูดหรือเปล่านี่
นี่
นี่หรือเปล่าที่ยังไม่ได้ดูดหรือยังไง
ดูดเข้าเหรอถ้าอย่างนั้นน่ะ
อืม
คุณ
ดูดข้างนี้ดูดข้างนี้ให้เท่าข้างนี้เหรอไม่ได
ไม่ได้
้
นะครับเราต้องดูดข้างนี้นะฮะให้เท่าข้างนี้คุณผู้ชมครับเครื่องมือที่เราใช้นั่นก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ใช่แล้ว
Vaser Smooth นะครับผมแล้วก็เคสนี้ต้องบอกว่าประสานพลังนะครับผมทั้งเทคโนโลยีที่เราใช้แล้วทีมแพทย์ด้วยนะครับผมนี่เจ้าของผลงานซูมเอาออกมาให้เห็นทั้งสองคนแบบนี้นะครับผมนายแพทย์ณัฐพลแล้วก็คุณหมอเอนะครับผมผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการกำจัดไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายแบบนี้คุณหมออันนี้คือมิ้วอยู่หรือว่ายังไงฮะ
ถูกต้อง ค่ะ อืม อ่าสุดยอดมากเลยคุณผู้ชม ค่ะ อืม
นวดขาก่อน
อันนี้ให้ดูว่าไขมันมันเยอะจริงๆคือ
ครับ
เออ
สั่นให้ดูว่าข้างนี้ดูดไปแล้วนะคะ
ผม ข้างนี้ดูดไปแล้วสั่นจะไม่ค่อยได้แล้วเนาะคุณหมอเนาะ
ลองเดาใช่เคสนี้น้ำหนัก 95 กิโลกรัมนะท่านผู้ชมจ๋าให้ดูเลยเนี่ยไซส์นี้น้ำหนัก
95 กิโลกรัมนะครับคุณผู้ชม นี่
95 กิโลกรัมอันนี้คือขาที่ยังไม่ได้ดูด
ครับ
ค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้จะบอกว่ามันหนักมาก
ผม โอ้โห
ต้องช่วยกันถือหลายคนเลยถึงจะตั้งได้
คุณหมอผมส่งโอ้ตายแล้วคุณหมอ
95 กิโลกรัม
ครับผม
และข้างนี้ดูดไปแล้วนะให้ดูเลยว่าเทียบกันไขมันที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยที่มันดุกดิกดุกดิกได้
ดูดไปแล้วคุณผู้ชมครับนี่ ครับผม ดุกดิกดุกดิกได้
ตอนนี้คือหายไปแล้วคุณผู้ชมจ๋า
นี่เลยคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะมีขาที่เรียวเล็กตั้งแต่ยังไม่ผ่าตัดยังไม่เสร็จนะครับผมต้องที่คิวคลินิกเลยนะครับผมเลือกได้เลยนะครับผมทำแบบกับคุณหมอสองท่านแบบนี้ได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าเคสนี้น้ำหนัก 95 กิโลกรัมนะแต่ว่าปลอดภัยเพราะว่าเราใช้แพทย์ที่เชี่ยวชาญ2ท่านเลยช่วยกันรีบดูดคนไข้จะได้ดมยาสั้นที่สุดนั่นเองนะคะเดี๋ยวน้องกันจะให้ดูไขมันในโถดีกว่า
95 กิโลกรัม ครับผม ใช่ครับ คุณผู้ชมครับหลายคนก็คงอยากจะดูแล้วว่าไขมันที่ออกไปจากขาข้างนี้เยอะแค่ไหนทำไมถึงทำให้ขาข้างนี้แตกต่างจากขาข้างนี้ได้เยอะขนาดนั้นนะครับสวัสดีทักทายทุกคนนะครับผมก่อนจะพาไปดูถังไขมันนะครับสวัสดีคุณพิมพ์สวยจังเลยค่ะคุณหมอนะครับผมขาหรือคุณหมอครับ <laughs> ขาก็สวยคุณหมอก็งามเช่นเดียวกันสวัสดีผู้แชร์คุณรสศิรินนะครับ จำกัดซีซีไหมคะขาตรงนี้เราจำกัดไหมครับว่าจะดูดออกให้เท่าไหร่ไม่ใช่ไหมฮะ
ใครไม่จำกัดนะของเราเป็นโปรเหมาอยู่แล้วไม่จำกัดซีซีเลย
ครับโอ้โห
บอกเลยว่าเคสนี้
เออ
กิโลกรัมนะคะ
ครับผม
ใหญ่ขนาดนี้หนักมากคุณผู้ชมค่ะหนักจริงๆ
หนักมาก
โอ้โห
ก็คือเอวเดี้ยงไปแล้วนะครับคุณหมอยกโชว์เลยคุณ
ใช่ค่ะ แต่ ขาข้างนี้ดูดเสร็จแล้วเห็นไหมความแตกต่างที่สำคัญใช้เครื่อง Vaser ที่ดีที่สุดในการดูดผิวไม่เป็นคลื่นผิวเรียบอ่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่น้องข้าวหลามเคยพูดว่าใช้เครื่องที่ดีนะครับผมใช้เทคนิคที่ถูกต้อง ดูดด้วยเทคนิคยาสลบแบบนี้แล้วก็ดูดในชั้นที่เหมาะสมแบบนี้ผิวจะไม่เป็นคลื่นส้มคุณผู้ชมครับนี่ให้ได้ดูกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าหลายท่านก็จะกังวลว่าน้ำหนักเยอะแล้วผิวมันจะมีความย้วยพอดูดไปคำถามยอดนี้เลยจะย้วยหรือเปล่าบอกเลยว่าถ้าเราใช้เครื่อง
ครับผม
Vaser นะคะ ซึ่งมีอัลตราซาวด์ในการสลายไขมันไม่ย้วยอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ช่วยยกกระชับผิวจากภายในด้วยนะคะ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดู
อ่ะ
ถังไขมันนะครับจะซูมไปในตรงนู้นนะฮะนี่เลยคุณผู้ชม
ค่ะให้ดูตรงนู้นได้เลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือถังที่บรรจุไขมันที่ดูดออกจากขาข้างขวาของคนไข้นะครับผมปกติจะใส่ได้3ลิตรนะครับผมขาข้างนี้ดูดออกไปประมาณ2ลิตรนะครับผมนี่เลยนะฮะนี่
อันนี้ดูดข้างเดียวนะผู้ชมคะ
ข้างเดียว2ลิตรนะฮะ
ข้างเดียวข้างนี้ยังไม่ได้ดูดนะออกไป2 ลิตร
2ลิตรแล้วนะครับขาข้างเดียวนะครับผม
เดี๋ยวดูเทียบกันอะดูมุมนี้ก็ใหญ่มาก
หนึ่งข้างก็แบบว่า เกือบเต็มแล้วเนาะ
หนึ่งข้างก็เกือบเต็มแล้วเราจะต้อง
หนึ่งข้างเกือบเต็มแล้ว
ค่ะ
นะคะ
นะครับผมมีหลายท่านสอบถามราคามาครับคุณหมอเอครับเริ่มต้นแพงไหมครับดูดไขมัน
ไม่แพงเลยค่ะดูดไขมัน Vaser ที่พิวคลินิกเริ่มเพียง 9,900 บาทเท่านั้นค่ะเข้ามาได้เลย
9,900 บาทนะครับคุณปนัดดานะครับสอบถามเข้ามานะครับคุณพี่เขียวเซฮายพี่เขียวนะครับผมจากสุโขทัยขับรถมาไวถึง
ค่ะ
ตอนนี้หมอเอทำอะไรอยู่
ค่ะ
อ่ะตอนนี้คุณหมอ
ตอนนี้หมอเอทำอะไรฮะ กระเพื่อมเลยนะครับหลายคนบอกนะครับผม
อ่ะให้ดูไขมันข้างนี้อ่ะให้ดูก่อนอ่ะมุมนี้เห็นไหมเอ่ย
อืม โอ้โหดูดิ
นี่
น้ำหนัก 95 กิโลกรัมนะ
มันเยอะมาก เยอะมากจริง
อ่ะดูข้างนี้ ก่อนดูดไขมันนะคะเราจะต้องมีการสลายไขมันด้วยเครื่องอัลตราซาวด์อันนี้เป็นหัวในการสลายไขมันเป็นหัวแบบนี้
ครับผม นี่เป็นหัวนะฮะ เล็กๆแบบนี้ไม่ได้ใหญ่ไม่น่ากลัว
มันก็จะปล่อยคลื่นอัลตราซาวด์ที่ปลายที่ probe นี้นะคะไปสลายไขมันทำให้ไขมันละลายไปเลย
ครับผม
ไขมันก็จะเหลวเป็นน้ำพอเราดูดออกมาก็จะทำให้ดูดไขมันออกได้เยอะไม่ทำลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็เห็นไหมผิวเรียบเนียนกระชับแบบนี้
แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ไม่ใช่ผิวที่ไม่สีไม่เสมือนนะก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับผมที่ยังอยู่ใน field sterile นะครับเราจะมีการทำความสะอาดกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีคุณโสภักครับผมราคาเริ่มต้น 9,900 บาทนะครับผมราคาเริ่มต้น 9,900 บาทแท็กชื่อเพื่อนที่คุณอยากจะแนะนำให้เขาขาย
ดูดไขมันเหรอ
เปลี่ยน ดูดไขมันนะอยากจะเปลี่ยนขาใหญ่เป็นขาเล็กแบบนี้นะลองแท็กชื่อเพื่อนหน่อยคนละ1คนให้
ค่ะ
ๆ
กันเองให้กันเองชื่นใจหน่อยให้พี่ข้าวหลามเข้าใจหน่อย
ได้เลยนะคะอ่ะคุณผู้ชมจ๋าระหว่างนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตให้คุณหมอจำอธิบายนิดนึงได้
นะฮะ
ค่ะ
ไหมในฝั่งที่เราดูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับ ในฝั่งที่ดูเสร็จสับเรียบร้อย
เพราะว่ามันต้องเกามันต้องเหลาขนาดไหน
ครับผม
ใช่ครับ
ทำไมมันถึงเล็กขนาดนี้
ก็อย่างที่เห็น
ครับ
ว่าเราจะเน้นเรื่องของด้านข้างนี้
ครับคุณหมอ
เวลามองที่ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเว้าลงไป เห็นไหมฮะ
คุณหมอครับหลายที่ก็จะบอกว่าไขมันที่สะสมเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายตำแหน่งขาหน้าขาด้านในขาด้านนอกนะครับผมถ้าเราดูดออกเฉยๆเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ไหมหรือว่าคุณหมอมีเทคนิคพิเศษอย่างไรที่จะทำให้ขานี้มันดูแบบ นอกจากจะเล็กลงแล้วมันดูสัดส่วนสมส่วนแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น
ใช่ครับ คือจริงๆชั้นไขมันมีหลายชั้นนะเราต้องดูในชั้นลึกนะครับถ้าเราดูในชั้นตื้นจะเกิดปัญหาผิวขรุขระได้ผิวปุกพองได้แล้วก็แน่นอนว่าในรูปร่างของขามันก็จะมีลักษณะเฉพาะอยู่
ครับผม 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 ครับผม
นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของศิลปะแล้ว
อ๋อ
ว่าเราจะต้องดูดตรงจุดไหนเยอะดูดตรงจุดไหนน้อย
ครับผมไม่ใช่สักแต่ดูดดูดออกเลยขาออกมาเป็นท่อนไม้เลยทื่อๆก็ไม่ไหว
นะครับ ใช่หรือว่าหาว่าแหว่งๆก็ไม่ได้
ไม่ได้
ครับผม
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช
และถ้าดูดออกมาผิวเป็นแบบว่าเปลือกส้มเป็นครึ่ง
่ ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ส้มก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าหลังทำทันทีบางที่ก็คือช้ำเลยม่วงเขียว
เออ ใช่แล้ว
ใช่
ถูกต้องอ่ะไม่มีเขียวไม่มีช้ำและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยคืออะไรรู้ป่ะไม่มีรอยแผลโชว์ให้เห็น
ให้ดู ไม่มีรอยแผลคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
สุดยอดมาก
ไขมัน 2 ลิตรแบบนี้ออกมาจากรูไหนก็ยังหาไม่เจอนะครับผม
เออ ถูกต้องแล้วนะคะ
คุณหมอครับ
ไม่มีรอยแผลเลย
เพราะว่าคุณหมอจำใช้เทคนิคซ่อนแผล
ซ่อนแผลใช่ไหมครับ
อ๋อสุดยอดม
หลายที่
คุณหมอครับหลายคนก็บอกว่าดูดทั้งขาขนาดนี้ขาใหญ่ขนาดนี้เนี่ยต้องเปิดแผลหลายจุดแน่นอน
าก
ใช่
เลยแต่ของเราทำไมถึงจุด
เราเปิดน้อยมาก
เปิดน้อยมากแล้วทำไมถึงเอาออกมาได้ขนาดนี้
เพราะว่า เพราะว่า เรามีทักษะในการซอกซอน
ซอกซอน
อ่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าเราทำหนังหน้าท้องเราแกะสลัก
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันมันต้องใช้ความละเอียดความบรรจงคือเราสามารถเปิดหลายจุดได้แหละเพื่อความง่ายในการทำงานแต่อย่าลืม
ครับ
อืม
ว่าแผลหลายจุดมันไม่ดีต่อคนไข้แผล
คนไข้
อืม
หลายจุด
ก็ไม่ชอบให้มีแผลเยอะ
ใช่ไม่ชอบให้มีแผลเยอะ
เออ
ครับผม
ดังนั้นเราก็ต้องใช้ความพยายามในการที่จะซอกซอนจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
โดยเปิดแค่รูเดียว
คุณผู้ชมครับ
เออ สุดยอดมาก
คุณหมอครับคำถามนี้จากพี่เขียวเป็นคำถามที่ดีมากนะครับผมเนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยก่อนที่จะดูดเนี่ยขาใหญ่มากๆเลยแล้วก็ดูดออกมาแล้วออกไป2 ลิตรขนาดนี้มันเล็กมากเลย
เออ มันใหญ่มาก มันเล็กมาก มันเล็กมากเลยถูกต้อง
คุณเขียวก็เลยอยากจะรู้ว่าดูดออกไปเยอะขนาดนี้ขาจะเหี่ยวหรือเปล่าผิวหนังจะเหี่ยวหรือเปล่า
เออ
อันนี้คือเรา
นะครับ
เออ
ต้องประเมินให้ดีครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าคือโดยทั่วไปถ้าหนังเหี่ยวมากๆถ้าดูดออกก็เหี่ยวแน่นอน
ผม ครับผม
นี่เราจะต้องประเมินให้ดีว่าไม่ดูดมากเกินไป
ครับผม
แล้วก็ไม่ดูดตื้นเกินไป
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะลดความเหี่ยวลงได้ครับ
อยู่ในความพอดีนะครับ
อ๋อ
ใช่
ผมคุณหมอเก่งมาก
แล้วนอกจากนี้เครื่อง Vaser อย่างที่บอกมีเครื่องอัลตราซาวด์ที่คุณหมอทำอยู่ใครซูมเข้ามาจะได้ยินเสียงปี๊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 ได้ยิน
ค่ะ
ครับ
เสียงไหม
อ๋อ
ผม
เสียงนี้คือเป็นเสียงอัลตราซาวด์นะเหมือนคลื่นเสียงนะคะ
ครับ
ค่ะ
เวลาเราไปสลายเซลล์ไขมันด้วยพลังงานคลื่นอัลตราซาวด์หรือคลื่นเสียงได้ยินเสียงปี๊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 แบบนี้นะเบาๆอย่างเงี้ยทำให้ไขมันละลายเป็นน้ำพอการที่เราไปสลายภายในมันจะมีความร้อนใต้ผิวด้วย
ผม ครับผม
ความร้อนอันนี้แหละที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนยกกระชับผิวจากภายในเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเครื่อง
อ๋อ
Vaser เท่านั้น
นี
ลดมากเลย่นะ
นะฮะ
งั้นแสดงว่าถ้าจะดูดก็คือเครื่องนี้ก็จบเลย
ดีที่สุดในโลก
จบเลยดีที่สุด
ดูดแล้ว
จบเลย
แล้ว
จบเลยคุณหมอคือดูดทั้งไขมันออกไปแล้วก็กระชับทั้งผิวของเราด้วยโอ้โหนี่ไงคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราดูดไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะได้เครื่องความเฟิร์ม อะไร
ครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าผิวเรามันจะย้วยไหม
แล้วนอกจากนี้พิเศษกว่านั้นหลายที่หลังดูดเสร็จก็คือจบเลยแต่ที่ไพคลินิกดูดเสร็จเรายังมีแถมนวด
ถูกต้อง ค่ะ เออ
RF เป็นตัวกระชับผิวนะคะทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ป้องกัน
โอ้โห
โอ้โห
ผิวย้วยหย่อนยานด้วยก็คือแถมให้ฟรี
ก็
อืมค่ะ
อีกเลยมูลค่า 30,000 ถึง 50,000 บาทนะ
ดีแล้วก็คือดีขึ้นไป
สุดยอดมาก
เซตเลยหลายที่
อีก นะครับ
ดีงามมาก
ดูดเสร็จก็กลับบ้านของเราพอครบ1 เดือนมีการนวด
เออ ค่ะ
RF ด้วยนะคะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอล คอลลาเจนด้วยทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ
เออ ค่ะ
ดีงามมาก
นะแสดงว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ไม่ต้องกลัว
แน่นอน
หลายๆคนที่อยากดูดไขมันแต่กลัวว่าผิวจะเหี่ยวไหมผิวจะยานไหมมันจะคล้อยไหมมันจะแบบว่าเต่งตึงไหมบอกเลยว่า
ครับ
ตอนที่คุณหมอเขาดูดเขาก็ใช้เป็นเครื่องที่ดีที่สุด
เครื่องที่ดีที่สุด
ดูดไขมันออกด้วยกระชับไปด้วยแล้วพอหลังจากที่ทำไปแล้วก็มีการนวด
ครับ ครับผม
RX กระชับผิวให้อีกด้วย
ใช่แล้วนะครับผม
โอ้ยนี่มันสุดยอดมากๆแล้วนะถูกต้องอืม
สุดยอดคุ้มค่ามากๆกับราคาเริ่มต้นราคานี้
ค่ะ
9,900 บาทนะครับผมที่คุณจะได้หนึ่งนั่นก็คือใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดรุ่นล่าสุดสมัยทันสมัยที่สุดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
ถูกจังเลย อืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
2 ได้ทำกับ
เออ
ศัลยแพทย์ที่มีความชำนาญในด้านนี้โดยตรง
เออ ค่ะถูกต้อง
3นั่นก็คือได้ผลลัพธ์ทันทีตั้งแต่ยังไม่ตื่น 4 นั่นก็คือได้ขาที่เล็กลงแบบที่ไม่เป็นผิวขึ้นส้มและไม่บวมช้ำรวมถึงไม่เหี่ยวหย่อนยานด้วย
เออ เลิศมากเลยนะคะหลายๆคนจะถามว่าดูดไขมันออกเยอะขนาดนี้นะคะหลังจากที่ทำไปแล้วต้องพักฟื้นได้ไหมพักฟื้นน้อยมากเครื่องเราทันสมัย
นะครับผม ใช่ครับผม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราทำไปนะอาการบวมช้ำมันจะน้อยมันก็เลยทำให้ร่างกายเราฟื้นตัวได้ไวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
คุณหมอเอ
ใช่ค่ะให้ดูเลย
ค่ะ
ดูดไขมันไป2 ลิตรท่านผู้ชมจ๋า
ฟืบ
ด้วยเทคนิคความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์เฉพาะทางที่คิวคลินิกเห็นไหมเลือดออกแค่นี้
เนี่
ไม่ถึง 10% เลย
ย
นะคะ ที่เหลือจะเป็นไขมันล้วนๆหลายที่ไปดูดไขมันใช่ไหมเลือดออกเต็มโถเลยการที่เราเลือดออกเยอะก็ทำให้ร่างกายฟื้นตัวช้าเพราะร่างกายมีการเสียเลือดก็จะทำให้อ่อนเพลียนั่นเองนะคะ
แบบนี้เลย ครับผม ครับผมนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราจะต้องมาดูดไขมันแล้วครับปรับปรุงรูปทรงขาเอยท้องเอยสะบักเอยนะครับโหนกด้านบนเอย
ค่ะ
ที่คิวคลินิกเท่านั้นนะครับผมไขมันเยอะมากเลยครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับเคสนี้ขอคนละ1คอมเมนต์หน่อยหรืออยากจะแท็กชื่อเพื่อนขอคนละ1แท็กหน่อยนะครับผมหรือใครอยากเป็นแฟนตัวยงรับของพรีเมียมในสิ้นเดือนนี้
ถูกต้องนะคะอ่ะ ค่ะ ค่ะ เออ เออค่ะ
ขอคนละ1ไลค์1แชร์
ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ
แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ
ถูกต้องหรือว่าใครที่มีคำถามนะอยากถามอะไรเกี่ยวกับการดูดไขมันหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาไขมันสะสมไขมันส่วนเกินออกกำลังกายมานานแรมปี3ปี4ปีแต่ก็ไม่หายไปสักทีไขมันที่มันสะสมจะทำยังไงดีล่ะคะอยากจะฟื้นตื่นมาแล้วขาเล็กเลยเหมือนหลับแล้วตื่นมานะคะแล้วขาเล็กตัวเล็กไปเลยทำยังไงได้ล่ะคะก็ต้องนี่เลยการดูดไขมันเนาะพี่กันเนาะนะคะเออ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่แล้วเดี๋ยวหลังทำทันทีเรามาดูกันอีกทีว่าขาข้างขวาซ้ายนี้จะเล็กเท่าข้างขวาหรือไม่แล้วออกมาจะดูดีแค่ไหนแต่ซีรีรวมแล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าอยากจะกำจัดไขมันส่วนเกินแปลงร่างให้เป็นร่างใหม่ที่เล็กลง
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ เออ สุดยอด ค่ะ ค่ะ
อย่างทันตาเห็นแบบนี้ต้องที่คิวคลินิกลาดพร้าว 67ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยล่าสุดและฝีมือหมอที่ดีที่สุดรวมถึงบริการที่เยี่ยมที่สุดนะครับผม
เออ ถูกต้อง ทันสมัย เออ ค่ะ เออ
ต้องที่นี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเราบอกกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าที่คิวคลินิกของเรานะคะเราเนี่ยพยายามพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ให้สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาทำศัลยกรรมกับเรานะคะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดกลับไปด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้นะคะในการดูดเนี่ยก็เป็นตัวที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะคะเรามอบสิ่งที่ดีให้กับคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้สิ่งดีๆกลับไปคุณก็ต้องมาจากที่นี่คิวคลินิกเลยนะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่าพูดเกินไปหรือเปล่า
ครับผม นี่ดูขาเดิม ใช่แล้วครับ
ไม่พูดเกินไปค่ะคุณผู้ชม ดูจากผลลัพธ์ผลงานได้เลย ว่ามันสวยแล้วมันก็เปลี่ยนไปมาก
นี่ เดี๋ยวทำไมมันเป็นหน้าเราเหรอครับ
นี่อ่ะให้ดูเลย
อ่ะโอเคนะครับผมนี่ข้างนี้ก็กำลังเริ่มที่จะทำการดูดไขมันนะฮะเริ่มออกไปบ้างแล้วนะครับผมแต่ว่า
ยังไม่ได้ดูดได้ตีอยู่
อ่ะยังตีอยู่
ตีอยู่
สวัสดีคุณเต้ย สวัสดีคุณพันธิ
ค่ะ
ปณิตานะครับผมสวัสดีทุก ๆ ท่านเลยนะครับที่เข้ามา
อันนี้มันก็จะเป็นขั้นตอนการที่ก่อนที่คุณหมอจะเอาไขมันออกมาใช่ไหม
ก็คือการ
คุณหมอ
ใช่ค่ะ
ใช่
การ melt ไขมัน
การ melt ไขมัน
ไปสลายไขมันด้วยคลื่นอัลตราซาวด์ขั้นสูงนั่นเอง
อืม
มันจะเฉพาะเจาะจงจับกับตัวไขมันเท่านั้น
ค่ะค่ะ
ไม่ทำลายเส้นเลือดเส้นประสาท
ครับผม
สุดยอดมาก
ดังนั้นพอเราดูดได้ไขมันล้วนๆที่สำคัญเสียเลือดน้อยเลือดไม่ออกแบบ
ครับผม
ได้การยกกระชับจากภายในด้วยค่ะ
เป็นสาเหตุว่าทำไมตื่นจากยาสลบแล้วสามารถที่จะเดินกลับบ้านได้
ถูกต้อง
ไม่ต้องนอนซมอยู่ที่เตียงแล้วก็ไม่เพลีย
ถูกต้อง
เพราะว่าเราไม่ได้เสียเลือดเยอะขนาดนั้น
เมื่อกี้พี่กันพูดถึงเรื่องการดมยาสลบบอกเลยว่าการดูดไขมันแบบนี้นะคะ
ครับ
คุณหมอใช้เป็นการดมยาสลบเนาะเพื่อที่เรานะคะจะสามารถดูดไขมันลงไปในชั้นที่ลึกได้
ครับผม
การที่เราดูดไขมันลงไปในชั้นที่ลึกได้เนี่ยอย่างที่คุณหมอจำบอกเมื่อกี้ว่า
ครับผม
มันจะไม่เกิดเป็นผิวเปลือกส้ม
ใช่แล้ว
และผิวของเรานะคะคุณผู้ชมขามันจะไม่มีความแบบว่าเป็นคลื่นอะ
ใช่แล้วครับ
ผิวเรามันจะเรียบสวยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาที่อยู่นะคะ
อืม
อยากจะดูดไขมัน ไม่ว่าจะเป็นไขมันในส่วนไหนก็แล้วแต่นะ ต้นแขนต้นขาอันนี้คือปัญหาใหญ่มาก
ใช่
ที่คุณผู้หญิงหลายๆคนมีนะคะ
ใช่ครับ
มาดูดได้เลยค่ะคุณผู้ชมคุณก็จะได้ทั้งแขนที่มันเล็กขาที่มันเล็กนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณผู้ชมขาขาของคุณ ไขมันส่วนเกินของคุณ มันก็จะหายเกลี้ยงไปหมดเลย
ไปหมดเลยแบบนี้นะครับผมไลฟ์นี้พามาซอกแซกซอกแซกก่อนนะครับผมหนึ่งไลฟ์นะครับผม
นะคะ ถูกต้อง ค่ะ
เดี๋ยวยังไงแล้วเราจะพามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม
เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ขอให้คุณหมอเอกยกขาเทียบให้ดูอีกรอบหนึ่งได้ไหม
คุณผู้ชมทุกคนก่อนจากกันไป
ใครอยากเห็น โอ้โห
เหมือนได้มิดแกนเลยนะ
สุดยอดมาก ดูดิ
คุณผู้ชมครับยังไงรอติดตามนะครับ มีความคิดเห็นยังไงจะกับเคสนี้ยอดเยี่ยมมากน้อยแค่ไหนหรือไม่นะครับผมคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน ดูดไขมันเริ่มต้น 9,900 บาท ได้ดูดกับเครื่องที่ทันสมัยที่สุดกับแพทย์ที่ดีที่สุดกับบริการที่ดูแลคุณดีที่สุดและผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดต้องที่คิวคลินิก
ค่ะ อืม
จัดจ้านย่านลาดพร้าวต้องคิวคลินิกลาดพร้าว 67 นะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้
ถูกต้อง
0834291999 และ inbox ของเพจนี้ได้เลย
ค่ะ
รอติดตามเคสหน้ากดติดดาวกดแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆจากคิวคลินิกและพวกเราครอบครัวตระกูลข้าวนะครับบ๊ายบาย
เออ ไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ